เอาละครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Forza Horizon สี่ นะครับผมกับรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นะครับ เป็นรถ รถ Porsche นะครับผม แหม มันเป็นรถแข่ง drag นะครับ ไม่รู้ว่าแข่ง drag หรือเปล่าแต่ แต่ว่า เออ เดี๋ยววันนี้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งนี้ดิเดี๋ยวแข่งนี้ให้ดูนะ อันนี้น่าจะเป็นที่แรกนะผมที่ทุกคนเนี่ย จะต้องมามาแข่งนะ เอาล่ะถึงแล้ว เลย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  อ่ะ ลุย มา โอเค เดี๋ยวให้ดูนะว่าผมปรับอะไรบ้างนะ อันนี้เป็น Advanced ในขั้น Advanced กว่านะครับผม เดี๋ยวเราปิดอันนี้ดีไหม ปิดอันนี้ด้วยนะครับ รถสไลด์นะ แต่เราเปิด traction นะครับผม กลัวล้อฟรีนะครับ เฮ้ย เราเจอ อาร์ สามห้า โอเคนะครับ บางช่วงบางจังหวะผมจะตัดเสียงเพลงในเกมออกนะผม เพราะว่า part ที่แล้วผมแม่งโดนลิขสิทธิ์รัวๆ <laughs> โดนลิขสิทธิ์รัวๆกับกับเพลงในเกมนะครับ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ส่งผลอะไรนะผม แต่ผมไม่อยากให้คลิปผมมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยว่า ถ้าแบบ ทุกคนดูแล้วรู้สึกขัดจงขัดใจต้องขออภัยด้วยนะผม เพราะว่าผมต้องจะเป็นต้องตัดออกจริงๆนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเราจะมาแข่งตรงนี้นะ คือตอนนี้ผมปลดล็อกแค่สามที่นะผม มี ตรงเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วแล้วก็อีกตรงหนึ่งนะ สี่ที่ มีสี่ที่ ก็ ตอนนี้ผมเอาไมค์ออกจากปากเยอะขึ้นแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันยังจะมีเสียงแบบเสียงลงเสียงลมอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะลงก่อน Minecraft part part อะไรนะ part ที่สิบใช่ไหม อืม คลิปนี้น่าจะลงก่อน Minecraft part สิบนะครับผม เย้เราถึงแล้วทุกคน อันนี้เป็นแมปทะเลทราย แบบว่ามาแข่ง drag กันตรงทราย สุดยอดไปเลย ไปครับ ลุยกันดีกว่า เราเจอ อาร์ แปด ด้วย จบกันไปแล้วนะครับกับ แมปนี้ เขาเรียกอะไรเขาเรียกมินิเกมนะเขาเรียกเป็นมินิเกมแล้วกันนะ เพราะว่ามัน มันไม่ มันใช้คำว่า map มันดูไม่ค่อยเหมาะอะไร <laughs> มันดูไม่เหมือน map มันเป็นมินิเกมให้เราเล่นเฉยๆนะ โอเคแล้วก็ไปเราก็ไปเล่นมินิเกมนี้นะ ด่านนี้นะ เรียกเป็นด่านนั่นผมรู้สึกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นี่ขับบนถนนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ คือแบบว่า ช่วงล่างมัน ช่วงล่างมันดีเกินไป <laughs> ช่วงล่างมันดีเกินไป เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ยเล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 ยเราต้องเข้าไปตรงนี้นะ มันมีทางเข้าที่ดีกว่านี้ไหม ทำไมเราต้องไปชนด้วยล่ะ เราต้องชนทางเข้าอย่างเงี้ย มา ขับเล่นบ่อยๆก็เพลินดีเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็มีตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นทางยาวนะ เป็นทางยาวแบบ ใช้คำว่ายาวมากอะ่ะ มันมันมาถึงตรงนี้นะ เนี่ยมันมันมันเอาถึงตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีเสียงดูดด้วยนะทุกคน ถ้าคุณถ้าทุกคนฟังดีๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะได้ยินหรือเปล่า คันนี้ top speed มัน มันไม่เยอะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะ มันจะไหวกับ แข่งทางยาวหรือเปล่านะ มาเรามาแข่ง drag ทางตรงนะ โอ้โห มีแต่รถที่แบบ สู้ไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้เราแบบว่าทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ <laughs> จริงๆมันมีรถที่ ที่เอาไปเล่นแล้วแบบ ทำเวลาได้ดีกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าวันนี้เรา เอา เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S มาเล่นนะครับผม ถ้ารถที่ทำเวลาดีกว่านี้ก็จะต้องเป็นพวกตัวแข่งนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นคันนี้นะ ที่ผมเอาไปแข่ง part ที่แล้วนะครับ นี่อย่างเช่นคันนี้นะ เอ็ม ที เก้าร้อย เอส นะ เราเอาแบบนี้นะ แบบทางยาวนี้นะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับเป็นไอ้นี่เลยนะ เดี๋ยวเราปรับไอ้นี่นะทุกคน เอาแบบว่า นี่เลย Expert ไปเลย <laughs> ปรับ Expert ไปเลย เพราะว่าเวลายังไงมันก็มันก็พอๆกันนะเหลือเอา Highly Skill เอานี่ดีกว่านะ เป็นไงครับ ตัวแข่ง วิ่งได้ สี่สิบสอง เลยนะครับ สี่สิบสอง วินะ โอเค เดี๋ยวเราเอา Turbo S ออกมาขับดีกว่าครับ มา เดี๋ยวเราไปหาที่ปิดคลิปดีกว่านะ ก็เป้าหมายก็น่าจะเป็น ที่บ้านเหมือนเดิมนะทุกคน หน้าบ้านเก่านะ เพราะตอนนี้มีบ้านหลายหลังเหลือเกิน สำหรับคนที่อยากดูรถดิฟนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูนะ รถดิฟ มีแผนจะไปเล่น Forza Forza ห้าอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอมีงบประมาณเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้งบแบบ งบน้อยนะครับ เอาล่ะจะถึงแล้ว อ่ะ ถึงบ้านแล้วนะทุกคน โอเค ก็ไว้เจอกับ part หน้านะผมว่า เรานั้น จะทำอะไรกันต่อนะครับผม ก็ถ้าหากใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าหากชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน